ก็วันนี้มาทำความสะอาดนะครับ ขนที่เห็นเหลืองๆใต้คอนี่คือเขาไปนอนทับหญ้าที่เปียกนะครับ คือกินน้ำตรงไหนแล้วก็ หญ้ามันก็ชื้นแฉะนะครับ เขาก็ไปนอนทับ นอนหมอบอยู่ตรงนั้น มันก็เลยทำให้ขน ขนเขาเนี่ยเปียกไปด้วยนะครับ ที่ขาที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเลอะเปื้อนหมดเลย คราวนี้ผมก็จับเขานอนหงาย กึ่งกึ่งจะนอนหงายเหมือนจะกึ่งนั่งกึ่งนอนอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ตัวบางตัวเขาก็จะนิ่งนะครับ บางตัวก็จะไม่นิ่ง ตัวนี้ก็แค่ประคอง หลังเขาไว้นะครับ ให้หัวเขาอยู่สูงหน่อย แล้วก็ใช้หวีหรือใช้ผ้านะครับ เช็ดซับออก สังเกตดูว่าตรงคางอะไรก็จะ เปียกหมดเลย แต่ตรงคางนี่เหมือนจะแห้งแล้วนะครับ ก็เป็นขนเป็นสังกะตัง มาต่อกันเลยนะครับ ก็ ตัวนี้คือฮันเซลนะครับ ก็เป็นกระต่ายอายุน่าจะประมาณเกือบจะปีนึงแล้วหรือว่าปีกว่าแล้วนะครับ โตแล้วก็ตัว ค่อนข้างจะโตนิดนึงนะครับ ตัวนี้ มาจาก Starbucks Bunny นะครับ ก็เป็นฟาร์มที่ breed Lop นะครับ Holland Lop ที่เป็นฮิมาลายันนะครับ ก็คือ จะมีจมูกเข้ม หูเข้มนะครับ เท้าแล้วก็หางสีเทานะครับ แบบนี้แล้วก็ตาแดงนะครับ ตัวนี้ที่หัวเหลืองนี่คือเล่นน้ำนะครับ เขาชอบไปเล่นน้ำเหมือนกันในตะกี้ก็คือตรงข้างใต้นะครับ ใต้คางเขานะครับ นี่ผมแค่ประคองเขาให้หงายเฉยๆนะ เห็นไหมครับ ที่คอที่ คางที่ขานะครับ ไปนอนทับที่ที่ชื้นๆน่ะเล่นน้ำอ่ะคือเหมือนกับจงใจกินน้ำให้มันเปียกนะครับ เพื่อที่จะได้เย็นๆอะไรประมาณนี้ก็เลยขนก็เลยเป็นสังกะตังหมดเลยนะครับ เกาะติดกัน ตัวนี้ก็ยังชื้นอยู่ก็เดี๋ยวจะใช้หวีหวีออกใช้ผ้าเช็ด แล้วก็ส่วนที่แข็งนะครับ อย่างเช่นตรงใต้ขาใต้ท้องเนี่ยที่เป็นก้อนๆใช้หวีสางไม่ออกก็จะใช้ trimmer นะครับหรือปัตตาเลี่ยนนะครับไถออกอย่างระวังนะครับ ก็คือค่อยๆไถออกทีละชั้น ตัวนี้ไม่ค่อยดิ้นนะครับ จับนอนหงายก็ไม่ค่อย ดิ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัวนะ ต้องระวังเขาถีบด้วยนะครับ แล้วก็ระวังเขาตกด้วย เล็บค่อนข้างยาว นะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ ใช้หวี หวีก่อน ตรงไหนที่ เกาะเป็นก้อนนะครับ คืออาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกหรอกที่จับเขานะ แต่ผมผมประคองเขาไว้ตลอดนะครับ ไม่ได้บีบคอเขานะ แค่ประคองหลังเขาไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับ แล้วก็รวบใต้จักแร้เขาอะเหมือนกันหนีบ คือบางตัวเขาอาจจะกลัวนะครับ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยเขาไม่ชอบนอนหงายนะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้คือเขาได้นอนได้ อาจจะมีดิ้นถีบบ้างอะไร แต่ก็ไม่เยอะ ผมแค่ประคองเขาไว้เฉยๆนะครับ เราใช้หวีตาทีทีหวีออกมา ก็จะได้ขนแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาค่อนข้างชอบนอนแช่เย็นๆอ่ะ เปียกๆนะครับ ก็จะมีขนเป็นก้อนเยอะเลยมากๆ เสร็จแล้วก็ใช้ trimmer นะครับ ที่เหลือ คืออาจจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โกนออกตัดออกมันก็จะต้องแหว่งนะครับ ไม่ไม่หล่อไม่เท่ แต่คือมันจำเป็นนะครับ เพราะว่า เพื่อความสะอาดในการทำความสะอาด แล้วก็การดูแลความสะอาดนะครับ ขนเขาก็จะค่อนข้างเปียกเกาะเป็นก้อนเลยนะครับ อืม มันก็ได้ประมาณนี้ ได้ทีละนิดนะครับ ไม่เยอะ เป็นก้อนเลยครับ เกาะเป็นก้อนตรงใต้ก้นเขา ก็ค่อยๆหวีออก คือบางตัวเนี่ย ถ้าถามว่าดิ้นมาก ทำยังไงก็ใช้ผ้านะครับ ผ้าขนหนูเนี่ยห่อ ห่อตัวเขาไว้ ห่อหัวเขาไว้ แล้วก็โผล่แต่จมูกให้เขาหายใจ ปิดตาเขาไว้ก็ได้ อย่าให้เขาเห็น แล้วก็ คือต้องพักเป็นยก เป็นเซต เพราะว่าบางทีหงายท้องนานไป เขาก็อาจจะแบบเครียดอะไรเงี้ย ไม่โอเค รู้สึกแบบอึดอัดอะไรเงี้ย ก็ปล่อยให้เขา แล้วก็ให้กินอาหารเม็ดบ้าง ลูบหัวก่อนบ้างอะไรเงี้ย พักยกนะครับ สำหรับใครที่ไม่เจอปัญหาขนเกาะกันใต้ท้องใต้ขาหรือว่าใต้คางเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใช้วิธีนี้ แต่ว่ากระต่ายบ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเลอะเทอะนะครับ คือเหมือนกับเขาชอบเล่นน้ำอ่ะนะครับ ชอบไปนอนหมักที่เปียกๆชื้นๆ มันเย็นดีอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำความสะอาดตัวเองไม่ไม่ทั่วนะครับ มันก็เลยทำให้ต้องโกนขนออกหรือว่าหวีขนออกบ้างนะครับ ช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเลอะเทอะอยู่ใช้ได้เลยนะครับ บางคนก็ขนยาวมากไปก็โกนเลยนะครับ ตัดปัญหาไม่มีขนก็ไม่พันกัน ไม่เลอะไม่เกาะเป็นก้อนนะครับ เยอะแยะเลย ปล่อยให้เขา นี่ผมหวีออกมาได้ขนาดนี้เลยนะครับ เต็มถ้วยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปล้างนะครับทำความสะอาด ขนที่เปียกเนี่ย มันจะใช้แบตเตอรี่ตัดยากมากนะครับ เพราะว่าตัวใบแบตเตอรี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แบบนี้แบบไร้สายนะครับ ก็มันเลยทำให้ขนเข้าไปพันข้างในแล้วทำให้ตัดไม่ออกนะครับ มันจะปรับความถี่ของใบมีดได้นะครับ ว่าจะเอาตัดแบบติดหนังเลย หรือว่าจะเอาแบบห่างๆนะครับ ลองหวีหรือเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จริงๆคือทางที่ดีที่สุดคือใช้หวีดีกว่านะครับ แต่อันนี้คือผมเอามาทำให้ดูว่าเออมันตัดอย่างนี้ได้ด้วยนะ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ที่หัวเขาเห็นไหม อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะโชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวหน่อย มานี่มานี่ อ่า นี่นะครับ ที่หน้าผากเขาจะมีตรงเนี้ยเหลืองๆนะครับ บางคนไม่ชอบก็เอาแบตเตอรี่ไถเลยนะครับ แต่เดี๋ยวขนเขาจะกลับมางอกเป็นเหมือนเดิมอีกนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับอืมตัวใหญ่วิดีโอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พอดีมุมกล้องมันไม่ค่อยได้นะอ่ะผมเอาอันนี้ออก ได้หรือเปล่า เห็นหรือเปล่าอ่าโชว์ค่ะโชว์ตัวหน่อย เหลืองหมดเลย อันนี้ก็คือเป็นน้ำนะครับ เขาเล่นน้ำแล้วน้ำก็หยดมา แล้วเท้าเขาก็ไปเหยียบแบบหญ้า แล้วเอามาถูมันก็เลยเหลืองนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งคือขนแหว่งไปเลยนะครับ ตรงหัวเนี่ย เพราะว่ามันเปียกอยู่ตลอดมันอับอะนะครับ แล้วก็ขนมันก็เลยร่วง เดี๋ยวตรงขาก็เหมือนกันนะครับ ตรงคางเนี่ยเดี๋ยวก็ร่วงนะครับ เพราะว่ามันหมักอยู่นานนะครับ คือเช็ดให้แล้วซับให้แล้ว เดี๋ยวเขาไปนอนแช่อีก แล้วก็ไปทำอีกนะครับ เขาชอบนะ เพราะเขามันเย็นๆดี ก็เลยแบบ อาจจะดูซกมกสักนิดนึงนะครับ สับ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 เจ้านาย อืม เสร็จแล้ว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเครียดนะครับ ในขนสังเกตดูว่าตรงขาเขานะครับ จะเป็นสังกะตังอยู่บ้างนะครับ เป็นก้อน เพราะว่าบางทีเขาไปเหยียบชื้นๆเหยียบอะไรเงี้ยมานะครับ แล้วก็หัวนี่ชอบเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าบางทีร้อนเนี่ยชอบไปดันขวดน้ำให้น้ำมันหยดใส่หัวนะครับ ขนก็เลยแบบจะหลุดร่วงไปบ้างนะครับ ส่วนที่เหลืองนี่คือบางทีไปเหยียบหญ้าเหยียบอาหารมา แล้วก็มาเช็ดหน้าเช็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหลืองนะครับ อืม นี่แบบนี้เหรอ โอ้หูยาวจังเลย ฟึบ คนนี้คือเกรเทลนะครับ ก็พอยต์ก็จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่ฮันเซลเนี่ยที่เป็น อ่า เกรเทลเป็นน้องนะตัวเมีย ตัวนี้เป็นฮันเซลนะครับ ฮันเซลคือพี่ครับ เป็นตัวผู้ น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ เกือบจะปีนึงแล้ว เท้าเปียกนี่คือไปเล่นน้ำนะครับ เอาน้ำไปถูๆให้เปียกๆนะ